ขอการนะครับ คำถามต่อไปนะครับคำถาม มีเรื่องจริงมาเลยนะครับบางวัดเนี่ยเขามีกติกา ไว้ว่าห้ามสามเณรใช้โทรศัพท์มือถือ นะคราวนี้ก็มีเหตุการณ์จริงเลยคือสามเณรรูปหนึ่งเนี่ยทำผิดกฎนะครับเอาโทรศัพท์มาใช้ พระผู้คุมกฎทำยังไงดีเอาโทรศัพท์สามเณรมาทุบทิ้งเลย ถามว่า พระที่ทำอย่างนั้นเนี่ยจะมีอาบัติอะไรหรือไม่ครับ กรณียึดโทรศัพท์เณรมาแล้วก็ทุบทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าเณรทำผิดกฎอะ คราวนี้เนี่ยมีกล่าวไว้อยู่นะครับใน ตอนทุติยปาราชิกนะครับก็จะมีพูดถึงกรณีนี้อยู่ ไอ้การขโมยของเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องขโมยโดยลักของนั้นมาอย่างเดียวนะครับ การทำลายของเขาเนี่ยมันก็ประสงค์จะ ขโมยได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า ปกติแล้วผมดูจากใจจากเหตุการณ์จริงนะไอ้แบบเนี้ยคงไม่มีจิตคิดจะลักหรอก เพียงแต่ว่ามันมีอาจจะมีโทสะอยู่นะครับว่าทำผิดกฎนะ ฉะนั้นการทำลายแบบนี้นะครับก็ ถ้าไม่มีความประสงค์จะลักนะครับก็จะต้องอาบัติทุกกฎไปนะครับ แต่เป็นพนัตไทยด้วยนะครับ พนัตไทยคืออะไร คือ ต้องชดใช้ให้เณรนะครับ
อ๋อถ้าเกิดว่าไปทุบโทรศัพท์ของเณรเสียหายต้องใช้
ครับ
โทรศัพท์ เณรคืน
ไปทำไม่ได้นะครับพระเราไปทำลายข้าวของคนอื่นก็ไม่ได้นะครับ มันต้องชดใช้เลยนะกรณีอย่างเงี้ย แต่คราวนี้ถ้าเกิดกรณีพระมีสิทธิ์ที่จะลักนี่ก็ปรับราคาได้นะครับ มีการเคลื่อนย้ายของมีการอะไรพวกนี้ก็ปรับราคาได้เหมือนกัน แต่ผมเข้าใจว่าเหตุการณ์จริงเนี่ยไอ้ความคิดจะลักมันคงไม่มีนะครับก็ให้รู้ว่าเป็นทุกกฎแล้วก็เป็นพันธไทยไปก็คือถ้าสามเณรมาทวงก็ต้องชดใช้ให้เณรนะครับ เอาก็ผ่านข้อนี้นะครับ เอากรณีอย่างนี้ได้ไหมลองคิดเพิ่มนะครับกรณีพระไม่ทำลายแต่ยึดไว้ เพราะว่าเณรทำผิดกฎอ่ะก็วัดก็ห้ามใช้อ่ะพระก็เลยยึดไว้ก่อน รอออกจากวัดแล้วค่อยเอาไปอันนี้ควรไหมครับ ก็ควรอยู่นะครับอันนี้ไม่เห็นโทษอะไรนะฮะ พูดถึงกรณีคล้ายๆกันนะครับกรณีคนมาขโมยของที่วัด พระทำยังไงดีครับคราวนี้ คนมาขโมยของที่วัดพระแจ้งตำรวจจับคนร้ายได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับจับ ไอ้ที่ไม่ได้คืออะไรเดี๋ยวพูดให้ฟังนะครับ ไอ้เหตุผลหลักฐานของข้อเมื่อกี้เนี่ยบอกให้ดูในอรรถกถาของทุติยปาราชิกนะครับเรื่องอทินนาทาน ส่วนข้อนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับให้ดูอธิบายใน ออกจากคนละที่กันไอ้เรื่องแจ้งตำรวจจับคนร้ายเนี่ยให้ไปดูในอรรถกถาของภิกขุนีวิภังค์นะครับ ครับสังฆาทิเศษข้อแรกนะครับจะมีพูดถึงตรงนี้อยู่ ที่บอกว่าไม่ควรแจ้งตำรวจจับคนร้ายนะครับเพราะอะไร เพราะถ้าไปบอกเขาเนี่ยบอกตำรวจว่าคนคนนี้มาทำอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย คือระบุบุคคลเลยนะเรารู้ว่าใครกันจริงๆแล้วก็บอกเลยเช่นรู้ว่าคนวัดนี่แหละทำแล้วก็ไปแจ้งตำรวจจับคนร้ายคนเนี้ยจับคนวัดคนเนี้ยเอาภาพไปเขาดูเลย ถ้าเขาถูกตำรวจจับแล้วถูกปรับนะครับ เป็นบรรทัดไทยแก่ภิกษุนะครับ ฮะ
สมมติว่าไม่ปัจจุบันนี้ไม่ได้แจ้งนะแต่ให้ดูกล้องวงจรปิดครับ ว่าเนี่ยเรียกตำรวจมาเสร็จแล้วก็มานั่งดูด้วยกันว่าใครเป็นคนขโมยฮะ อย่างนี้คนที่ ไปเรียกตำรวจมาดูกล้องวงจรปิดอย่างนี้จะต้องรับผิดชอบอะไรไหมครับ
คำถามยากจังเลยอ่ะ มันไม่มีในแบบอีกแล้วอ่ะ <laughs> แต่ว่าไงครับ เหมือนกัน อาจารย์ทวนเสนอว่ามันเหมือนกันนะครับคือไประบุบุคคลน่ะ แต่จริงๆกล้องวงจรปิดมันชัดหรือเปล่าครับ ชัดเลยเหรอครับเห็นชัดเลยเหรอว่าใคร
เห็น
อ๋อครับผมเคยเห็นกล้องวงจรปิดบางทีมันดูแทบไม่ออกเลยนะว่าใครเป็นใครอ่ะ
คือยุคใหม่นี้เหมือนโทรทัศน์แล้ว
โอ้ครับ ถ้างั้นก็ไม่ต่างจากการระบุบุคคลเลยนะถ้ามันชัดขนาดนั้นนะครับ
คือไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งจับก็ให้มาดูเฉยๆ ให้มาดูร่วมกันว่าเหตุการณ์มันเป็นไปยังไงเพราะว่า กล้องวงจรปิดเนี่ยตำรวจเขามาเห็นว่ากล้องวงจรปิดนะอาจารย์ขอดูหน่อย ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยติดไว้เนี่ยเหตุการณ์เป็นยังไงเวลาเท่าไหร่ ไอ้ในหน้าจอนั้นมันจะระบุวันที่เวลาหมดเลย ว่าใครเข้ามาเวลาไหนเวลาไหนเดินผ่านจากกล้องไหนไปสู่กล้องไหนเห็นหมดนะ แล้วไม่พลาดด้วยที่โดนจับกันทุกวันนี้เพราะกล้องวงจรปิด
ครับ ขอโอกาสนะครับ อาจารย์พูดก็มีเหตุผลดีนะครับทุกวันนี้มันมีอย่างนี้จริงๆด้วยนะครับ แต่ที่ภิกษุจะเป็นสินใช้จะเป็นอะไรคือแจ้งจับเขาครับอาจารย์ อันนี้ก็บอกมาตำรวจมาดูเฉยมันนี่มาดูอะไรนี่ที่คุณ โยมอะไรอย่างนี้นะครับ โยมจะทำอะไรก็เรื่องของเขาเราไม่ได้บอกว่าไปจับเขานะอันนี้เป็นคนร้ายนะเราก็ไม่ได้บอกนี่โยมนี่ดูวงจรปิด มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะผมว่าแต่ถ้าบอกนี่โยมนี่คนร้ายที่ลักอะไรเมื่อคืนนี้โยมต้องไปจัดการนะ อันนี้มันก็เป็นการแจ้งความใช่ไหมครับอันนี้ท่านก็ไม่ได้แจ้งอะไรผมเข้าใจว่ามันไม่ได้เป็นหรอก <laughs> นะครับเราลองอาจารย์เพลินเสนอความคิดดูครับ
ขอโอกาสพระเถระนะครับ ลองเปิดอ่านดูได้ไหมไอ้เล่มนั้นน่ะสารพันปัญหาน่ะ
อ่านให้ฟัง คือจริงๆแล้วเนี่ยที่เป็นอาบัติจริงๆที่เป็นสินใช้จริงๆเนี่ยคือกรณีแจ้งจับจริงๆครับ
มัน
หากบอกให้ปรับผู้นั้นพิสูจน์ไปบอกเองเลยครับปรับคนนี้เลยจับคนนี้เลยแบบเนี้ย มาลงโทษเลยเนี่ยถ้าเขาถูกปรับได้ราคา5 มาศกภิกษุต้องปาราชิกได้นะครับแบบนี้ แต่ถ้าบอกแค่ว่าคนคนนี้มาทำอย่างนี้นะครับไม่ได้บอกให้จับเขานะ แล้วเขาถูกปรับเนี่ยนะครับอันนี้ถึงจะเป็นภัณฑไทยไป ต่างกันนะ ถ้ากรณี บอกแค่ว่าคนนั้นคนนี้มาบอกเจาะจงบุคคลนะครับว่าคนนี้มาทำอย่างนี้มาขโมยของแต่ไม่ได้บอกให้จับเขาไม่ได้บอกให้ปรับเขา ถ้าแบบนี้ถึงเป็นภัณฑไทยต้องชดใช้ แต่ถ้าภิกษุไปบอกชัดเจนเลย ว่าคนให้จับคนนี้ให้ปรับคนนี้อย่างเงี้ย ตรงนี้นะครับไม่ใช่ภัณฑไทยนะครับปาราชิกไปเลยครับถ้าราคามันถึงอ่ะถ้าค่าปรับมันถึงอ่ะ นะ <laughs> ฉะนั้นภิกษุพูดอย่างนี้ไม่ควรเลยนะครับบอกให้ไปปรับให้จับคนไหนอะไรพวกนี้ไปพูดไม่ได้นะครับ ครับฉะนั้นไปแจ้งความเนี่ยไม่ต้องไปทำเลยนะครับให้คนรักเขาจัดการเอา นะ วิธีการที่สมควรคืออะไรครับถ้ามีกรณีอย่างนี้ ไม่ควรบอกเจาะจงบุคคลควรบอกเพียงแค่ว่ามีคนมาทำไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้ หรือว่าขอให้คนมาให้ตำรวจมาดูแลรักษาให้นะครับ หรือว่าขอให้ตำรวจเนี่ยช่วยนำของมาคืนให้หน่อย แบบนี้สมควรนะครับ คราวนี้บอกไม่เจาะจงเนี่ยตำรวจเขาจะสืบหาคนร้ายอะไรเขาเรื่องของเขาไปแล้วนะ ครับ
ในกรณีอย่างนี้นะ ทางฝ่ายปกครองเนี่ย เขาบอกว่ามอบหน้าที่ให้ไวยาวัจกรเป็นผู้ดำเนินการเมื่อ วัดเกิดมีการ โจรกรรมเกิดขึ้นไวยาวัจกรคือทำหน้าที่ตรงนี้แหละเพราะหน้าที่ของไวยากรก็คือจัดการสิ่งที่พระภิกษุสงฆ์ทำไม่ได้ นี่วิธีหนึ่งอีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดของวัดมันเกิดการมีโจรกรรมนะครับ เราก็ไปแจ้งอารักขา แจ้งอารักขาว่าที่วัดน่ะมี ตู้บริจาคถูกงัด ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบให้หน่อย แค่นี้ก็เพียงพอถ้าจะแจ้งจับมันก็จะวินัยมันก็จะมาเกี่ยวข้องกับชีวิต สิกขาบทของพระนะก็คือให้ไวยากรกับเราแจ้งอารักขานะครับ เดี๋ยวโยมจะมีส่วนร่วมนะเดี๋ยวขอเชิญโยม
ก็สรุปไปแล้วไงครับว่าเวลาเราบอก ระบุบุคคลแล้วก็บอกเฉยๆว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมานะครับคราวนี้ตำรวจเขาสืบหาของเขาเอง หรือว่าเราให้ไวยาวัจกรจัดการของเขาไอ้พวกเดินเรื่องพวกนี้ให้ไวยาวัจกรจัดการมาพระไม่ต้องไปยุ่งนะครับเพราะว่าเสี่ยง อย่างน้อยก็พันดัดไทยอะครับฉะนั้นก็อันตรายอยู่นะครับเรื่องนี้
เรื่องวงจรปิดหน่อยเนาะ
โอ้ครับ
ปัจจุบันนี้พระสังฆาธิการทั่ว เกือบทั่วประเทศเวลาประชุมพระสังฆาธิการฝ่ายปกครองผู้กำกับตามโรงพยาบาลสถานที่ต่างๆนะก็แนะนำว่าหลวงพ่อ ควรจะติด กล้องวงจรปิดตามศาลาต่างๆตามที่ที่ ญาติโยมไปมารถลาลานจอดรถต่างๆเพราะยุคนี้มันเป็นยุคไม่สมัยโบราณแล้ว ทุกที่ห้างร้านสี่แยกเขามีหมดแล้ว หลวงพ่อควรจะติดกล้องวงจรปิดไว้ เพื่ออะไรเพื่อ ป้องปราม โจรกรรมที่มีปัจจุบันนี้อย่างน้อยแม้กล้องจริงตัวเดียว กล้องปลอมมีบ้าง ก็เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทางผู้กำกับ โรงพักก็แนะนำอย่างนั้นเพราะงั้นวัดทั่วๆไป ก็มีติดก็เพราะว่าฝ่ายปกครองก็ให้ความร่วมมือแนะนำให้ทางวัดเนี่ยร่วมมือเขาหน่อยให้ติดกล้องวงจรปิดเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะด้วยนะครับ เพราะงั้นที่วัดก็มี8ตัวนะตอนนี้ที่วัดนะมีรอบวัดเลยนะที่ไปวัด <laughs> เพราะเพื่อประโยชน์ของสาธารณะนั่นนะครับไม่ได้เพื่อจ้องจับพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งหรอกนะครับ
ครับผมขอโอกาสนะครับ ถ้างั้นไปวัดป่าบุญคุ้มเกล้านี่ใครจะทำไม่ดีไม่ร้ายต้องระวังแล้วนะครับ <laughs> ต้องระวังสักหน่อยนะครับ